อะไร เจ็บเจ็บเจ็บ แตกหนึ่ง แตกสอง
เจ ทู The Night ขอเสนอตอน แต่งปืน Type ยี่สิบห้า Solo Rank Legendary เกม Call of Duty Mobile ให้เสียงภาษาไทยโดย มนุษย์
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมนคงได้ควงแขนเป็นแฟนคนโต
ก็กราบสวัสดีน้องๆทุกท่านนะครับน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะอยู่กับพี่ช่องเอ่อ เจ ทู The Night Channel นะครับผมอยู่กับพี่เองนะครับจ้อยนะครับวันนี้เราก็มาดูครับว่าพี่จะมาทำคอนเทนต์อะไรนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้พี่จะมาแต่งปืน Type ยี่สิบห้านะครับผมโอ้โหปืนในตำนานซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองเลยนะเนี่ยเป็นปืนที่แบบ ซีซั่นนั้นแบบ ตั้งแต่ยุคแรกๆเลยอะตั้งแต่เกมเปิดใหม่ๆเลยพี่เป็นคนที่ติดปืนนี้มากนะแล้วแบบโอ้โหเพิ่งได้ skin ใหม่มาแจกฟรีนะครับผมเนี่ย skin แจกฟรีนะระดับ epic ด้วยสวยมากนะ อืมเนี่ยเป็นลายดนตรีนะ สวยจัดเลยอะ สวยสวยมาก นี่นะพี่ก็มีอยู่ skin สอง skin เนี้ยแต่พี่ชอบ skin เนี้ยมันสวย อืมก็มาดูของแต่งนะว่าพี่ใช้อะไรบ้างนะอันนี้พี่ใช้จริงนะครับผมแต่งจริงใช้จริงใช้ลง rank legend จริงๆนะครับผม นี่นะครับอันแรกเลยก็เป็นปากกระบอกปืนก็เป็นเอ่อ Monosonic นะครับผมเอ่อมันจะเก็บเสียงแล้วก็เพิ่มระยะ damage ยี่สิบห้านะครับผมเอ่อมันก็จะมีระยะ ยิงดีขึ้นมาอีกนะครับผมเวลาเรายิงระยะกลางถึงระยะไกลนะ นะครับก็ใช้เป็นตัวนี้เลย ก็นะครับลำกล้องปืนพี่ก็ใช้เป็นตัวนี้ครับ เอ็ม ไอ พี นะครับผมเนี่ย เอ็ม ไอ พี อะไร X Extended Light Barrel ปะ ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะ ก็นะครับมันจะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิง แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือความแม่นยำเวลาตอนเราเล็งนะ เราเล็งยิงอะ เวลาระยะเราระยะกลางระยะไกลอะกระสุนมันจะเอ่อเกาะกลุ่มดีขึ้นนะครับผมแล้วก็มันจะเพิ่มระยะ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมันจะทำให้ระยะ damage เราเพิ่มมาเป็นหกสิบสองเลยดูนะถ้าเราถอดนะมันจะเหลือเท่าไหร่เหลือห้าสิบหกนะครับซึ่งมันได้แค่ระยะกลางอะผมอยากให้มันแบบระยะกลางเลยระยะไกลไปนิดนึงอะเออไม่ถึงกับไกลมากแต่ก็ ยิงระยะไกลได้อะไรเงี้ยเออ ประมาณนี้นะส่วนกล้องพี่ก็เป็น Red Dot Sight นะครับผม ใครถนัดตัวไหนก็ลองเลือกใช้ดูนะมีหลายตัวนะครับผม อืมตามลำกล้องพี่ก็เป็นตัวนี้นะครับ เอ่อ Style for Gift ครับผมเออมันจะลดแรงดีดแนวตั้งนะครับแล้วก็จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับผมอ่าความเร็วเคลื่อนที่ลบแค่หนึ่งไม่ต้องไปสนใจมันนะครับไม่ได้มีผลเสียอะไรมากมายกับปืนเลยนะครับผมปืนซึ่งมันเป็นปืนที่เอ่อความคล่องตัวมันเยอะอยู่แล้วนะมันเดินไวอยู่แล้วนะวิ่งไวนะครับผม ก็ประมาณนี้นะสาเหตุที่พี่ไม่ใส่ Ranger for Gift นะครับผมบางคนบอกเฮ้ยพี่ทำไมไม่ใส่ตัวนี้อ่ะมันดีนะมันลดแรงดีดแนวตั้งแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะพี่เพิ่มความแม่นยำตั้งสิบสองนะพี่มองว่านะครับคือระยะเวลาเล็งยิงเนี่ยระยะเวลาเราขึ้น scope อ่ะคือมันลบสิบห้าผมมองว่าซึ่งมันเยอะไปนะครับผม ซึ่งสำหรับคนที่เล่น gyro อ่ะมันมันคุมปืนได้อยู่แล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่เลยครับไฮไลท์หลักเรา max damage นะครับผม โอ้โห โคตรพ่อโคตรแม่ max จริงๆ ตัวนี้นะครับ กระสุน สามสิบ นัดก็จริงนะครับ แต่เรายิงตายได้เร็วขึ้นนะครับผม เออแล้วไม่จำเป็นต้องใส่พวกแม็กสี่หกพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าใครคิดว่าโอ๊ยไม่โอเคกับตัวเองก็ไปใส่แม็กพวกนี้ก็ได้นะครับผม แต่ผมว่าตอนนี้โอเคแล้ว เพราะมันลดแรงดีดแนวตั้งแค่ เก้าจุดหก นะครับผม แล้วก็ลดระยะเวลา reload แค่ เก้าจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ระยะเวลาเล็งยิงลดแค่ แปด นะครับ ผมมองว่าเฮ้ยมันหักล้างกันได้ถ้าเราจะได้เรื่อง damage มา เพราะเราคุมปืนได้อยู่แล้วอะเอออะไรประมาณเนี้ย ก็ใส่ไปตัวนี้นะครับ เราพี่ลองถอดนะ damage นะดูนะ damage จาก หกสิบ จะเหลือเท่าไหร่นะ พี่ลองถอดปุ๊บเหลือ สามสิบเก้า นะครับ ซึ่งมันน้อยมากๆ มันน้อยมากๆเลยอะเนี่ย ซึ่งปืนมันมีอัตราการลั่นที่ดีอยู่แล้วอะถ้าเราใส่ max damage ไปด้วยเนี่ยปุ๊บ มันจะทำให้เรายิงศัตรูตายไวขึ้นอีกนะครับผมเนี่ยมันเป็นข้อดีมากเลยนะแม็กตัวนี้นะครับผมของแต่งก็นี่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันเลยนะ ไปเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูในโหมด test drive กันเลยนะว่าระยะ damage มันจะเท่าไหร่นะครับผมระยะอามาเริ่มกันที่ ห้า เมตรนะครับ ถ้าในเมตรระยะ damage อยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับผม สิบ เมตร สิบ เมตร ระยะ damage อยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบ เมตร ระยะ damage อยู่ที่ ยี่สิบสาม นะครับ ลดลงไปไม่เยอะนะ ลดลงไปไม่เยอะเท่าไหร่ สามสิบ เมตร ระยะ damage อยู่ที่ สิบเก้า นะครับ อันนี้ถือว่าลดไปพอสมควรเลยนะ สี่สิบ เมตร ดูดิว่าระยะจะเปลี่ยนแปลงไหม สิบเก้า เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับผม ก็ถือว่าดีครับ มันอยู่ในปานกลางถึงค่อนข้างจะจะดีนะครับ อยู่อยู่ในระดับกึ่งกลางดีดีถึงอันเนี้ยเออดีถึงเกือบดีอะอะไรประมาณเนี้ยผมนะครับมาดูเอ่อปืนว่าปืนมันดีดไหมนะครับเดี๋ยวมาดูว่าพี่จะยิงแบบไม่คุมปืนก่อนนะครับผม เห็นได้ว่าปืนจะดีดเอ่อดีดออกซ้ายนะครับ ดีดออกซ้ายแล้วก็เอ้ยดีดออกขวาแล้วก็ออกซ้ายนะครับ ดีดเป็นตัว S นะครับผมแล้วก็ดีดขึ้นบนนะครับ มันก็มันก็ค่อนข้างที่ยังพอจะคุมได้อยู่นะครับ ผมไม่ได้มีแรงดีดอะไรที่น่าเกลียดอะไรขนาดนั้น แต่เรามาคุมปืนดูนะครับนะครับปืนก็ยังพอคุมได้อยู่นะนะครับผม ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ ถือว่าโอเคนะ ในระยะไกลนะ ครับต้องหัดคุมปืนนะครับผมผมก็ยังคุมปืนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่มันก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับผมไปกันเลยก็ตอนนี้มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับแต่เรามาดูกันเลยว่า Type ยี่สิบห้าอันใหม่ของเรานี้มันจะแรงโหดดิบเถื่อนมากขนาดไหนครับต้องมาดูกันเลย ปืนอาจจะดีกันนะครับ แต่คนอาจจะยิงเหี้ยๆก็ได้นะ คนอาจจะยิงไม่ดีนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ความแรงของมันเล่นแคมๆไว้ก่อน ไปไป let's go let's go เพื่อน let's go
Enemy in sight.
มันจะมีอีไซส์แถวนี้ต้องมีแน่ๆ อะไร โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ แตกหนึ่ง แตกสองไอแบบ ปรับใหม่หมดอะเพราะว่าปืนแต่ละปืนนะมันใช้ความไวไม่เหมือนกันนะ แต่คุณอาจจะไม่เชื่อครับก็ไปลองดูได้นะครับผม ความไวแต่ละปืนมันไม่เหมือนกันจริงๆ โอ้โหระยะไกล นี่ระยะไกลนะเนี่ย
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
นี่มันปืนระยะใกล้นะเนี่ย กูยิงระยะไกลดีมาก เลือดไหลเป็นน้ำเลยเมื่อกี้เนี่ย ในบีเหรอ เราไปช่วยเพื่อน แตกเพื่อน อย่าหาว่ากูรับนะเพื่อน <laughs> สามคิวสามคิวแล้ว
ฮะ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ปืนมันดีนะแต่คนเล่นมันน้อยอ่ะ ปืนเนี้ย มันก็ยังดีไม่เท่าปืนอื่นหรอกแต่มันก็ดีอ่ะถ้าเรายิงคมๆแม่นๆอ่ะ
Targets in sight.
เนี่ยแบบเนี้ย
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เฮ้ย คนมา โอ้โห มาทีละตัวดิโอ้โห อะไรวะมาทีสองตัวสามตัวไม่ไหวนะเว้ย เอาดิเอาดิหุยพอคู่พอคู่โดนกันวะ <laughs> โคตรได้เลย เอาเพื่อนเอามัน เฮ้ย คนหนึ่งกำลังโดน บีเพื่อนบี
Rush B.
รัชบีรัชบี รัชบี เฮ้ย ดี แอล ดี แอล เอาดิเอาดิเอาดิ ฟังระเบิด เฮ้ยเพื่อนมาช่วยแล้ว ฟังเลย
Targets in sight.
โดน เนี่ยโอ้ยนัดเดียวนัดเดียวเพื่อนนัดเดียว ซ้ายซ้าย
ไอ้สัส
โอ้โหเพื่อนไม่คมเลยคนนี้เขายืนทำอะไรอะ ยิง อ่ะอะไรวะน่ะเออ โอ้โหสามตัวถ้าสู้ไม่ได้นี่ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้วนะ โอ้ยตอนนี้เราฆ่าไปหกคิวแต่เราตายไปตัวหนึ่งอ๋ออันนั้นมันได้วาง มันเลยแซงเรานะสกอร์ เราจะอยู่ตรงนี้ที่เดิม โอ้บันไลแล้ว มีคนมาทางนี้หรือเปล่านะ มันอยู่ใต้ตีนเรา แตก
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
แตก
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
เปล่าเปล่าเปล่า สไลด์ยิง เนี่ยก็มาดิเออปืนมันแรงไอ้น้องปืนมันแรง
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
ของมันแรงอะนะโอ้โหฆ่าไปเก้าคิวแล้วทุกคน ของจริงคือของจริงอะปืนเนี้ย ใจโลแรงเป็นเหตุสังเกตได้อะ
Enemy in sight.
มาดิ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
เพื่อนเอามันเพื่อนเอามัน เพื่อนนะเพื่อนยืนในสนามทำไมวะน่ะ เอาเออ โอ้ยสิบคิวก็พอแล้ว อืมของแท้ เอาดิ ยิงดิเอ้ยขวานฟาดอะอะอะ อะเฮ้ย เอาดิเอาดิ อะไรกันวะเนี่ย แรงรีเจนจริงไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรอะไรอะอะไร เขาพูดอะไรอะสตูอะไรสตูพีทอะไรคืออะไร เออโอเคจบชนะนะครับเป็นไงปืนแรงมากนะ ก็เป็นไงครับชอบคลิปกันไหมครับถ้าชอบพี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับดูเพื่อความสนุกนะครับพี่ทำคลิปเพื่อความสนุกของน้องๆนะครับผมพี่อาจจะยิงไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับแต่อยากทำคลิปให้น้องๆได้ชมได้ดูครับแบ่งความรู้แบ่งปันความรู้กันไปนะครับผมอันไหนไม่รู้น้องก็บอกได้นะครับผมเออประมาณนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
กับข้าวกับกับข้าว